สวัสดีนะครับ ทุกท่าน Welcome to the channel นะ 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning こんにちは <laughs> นะสวัสดีนะครับ ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยาตนะครับ ดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิด เวลาที่เกิดจังหวัดที่เกิดคำพยากรณ์ดูดวงชะตาต่างๆเนี่ยเป็นแบบโดยรวมมหาภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ด้วยโปรดช่วยกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะรับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery นะครับ ช่องทางการติดตามคำพยากรณ์ต่างๆเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์จะไปโพสต์ไว้ในบล็อกเป็นหลัก แล้วก็โพสต์ไว้ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับเดี๋ยวจะทยอยอัปเดตข้อมูล นะ จะได้หาเจอ นะครับ ก็ขอแสดงความดีใจ นะกับหลายคนนะครับที่มีโชคถูกลอตเตอรี่ของอาจารย์กันทุกๆคนเลยแหมดีมากนะ ครับ แต่บางคนก็หาคลิปของอาจารย์ไม่เจอเนี่ยแหม ถือว่าเนี่ยนะบุญมีแต่กรรมบังอะนะ อาจารย์ไลฟ์สดวันนั้นนะครับไลฟ์ตอนคืนน่ะหลายคนที่เข้ามาดู นะครับอาจารย์ก็ไม่ได้เอาไปโพสต์ไว้ใน Facebook ซะด้วยนะถ้าคุณกดติดตามคุณก็ต้องกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยแล้วมันจะแจ้งเตือนไป นะครับอาจารย์ไม่ได้โพสต์แบบนี้ไม่ได้โพสต์ บันทึกคลิปแล้วก็ลงไปไม่อะก็คือวันนั้นไลฟ์สดอย่างรีบเร่ง นะกลัวไม่ทัน นะครับอย่างที่บอกเนี่ยนะเลขนะครับ เลขเนี่ยนะก่อนที่ ลอตเตอรี่จะออกก่อน3วันเนี่ยมักจะแม่น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณฝันเลขอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนั้น รีบไปซื้อเลย นะครับก็จะมีโชคลาภที่ดีในดวงชะตา นะ โอเคนะจ๊ะมาถึงนะครับดวงชะตาเนี่ยในวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับที่17กันยายน 2563 ขึ้น1ค่ำเดือน 11 ปีชวด เพราะฉะนั้นนะครับดวงชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในวันนี้ด้วยเช่นกันเพราะเปลี่ยนเดือน ถือว่าเข้าเดือน 11 แล้วตามปฏิทินโหรตามปฏิทินโหร นะครับบางคนไม่เข้าใจว่ายังไม่ถึงเดือน 11 นี่ เดือน 11 ตามปฏิทินโหรนะครับอาจารย์ไม่ได้ใช้ตามปฏิทินบ้านนะขอให้เข้าใจไว้ด้วยนะครับก็ยังมีคนมาถามอีกนะแต่ถ้าเป็นวันพระให้คุณใช้ตามปฏิทินบ้านได้เลย นะตามวันพระนะครับ โอเค อันนี้นะมาถึงคนที่ฝันในขึ้น1ค่ำนะครับ คนที่ฝันในขึ้น1ค่ำเนี่ยความฝันเนี่ยนะธรรมดาเนี่ยเป็นความฝันที่ดีเสมอ กล่าวคือถ้าฝันดีนะก็จะได้ผลดีตามฝัน ฝันร้ายก็จะบรรเทาเบาบางไม่ร้ายนะเพราะฉะนั้นก็โอเคนะพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะ มาถึงนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพระพฤหัสบดีเป็นสวัสดีมาก สระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคลาภนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ดีใจด้วยคนที่เป็นมหาเศรษฐีคนใหม่นะครับถูกหวยรวยเบอร์กัน นะขอแสดงความ ดีใจด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครที่มีโชคลาภถูกเลขของอาจารย์นะ <laughs> นะอย่าลืมนะมาแบ่งเลยนะถ้าไม่แบ่งเลยจะแช่งนะ แช่งให้น้ำหนักขึ้น นะให้อ้วนให้กินเยอะๆนะให้เป็นกระปุกตั้งไฉไปเลยจะได้รู้เลยนะ น้ำหนักขึ้นนะ <laughs> มาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันเลยนะครับเซียมซีประจำในวันนี้ นะ ได้ใบที่57นะครับนะ57นะ โชคชะตาของท่านเนี่ยในช่วงนี้นะครับมันก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีปัญหาต่างๆก็จะดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ควรหยิบฉวยโอกาสที่ดีนี้ไว้ นะคุณต้องมีความมุมานะนะครับความสำเร็จของคุณเนี่ยอยู่ภายภาคหน้า แล้วก็ความคาดหวังของคุณในช่วงนี้อาจจะต้องรอคอยสักระยะหนึ่งถึงจะสมหวัง นะครับ แล้วก็ความรักของท่านในช่วงนี้ท่านต้องอ่อนน้อมถ่อมตนและอดทนนะใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว นะครับแล้วก็ใน เรื่องเกี่ยวข้องกับธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้เนี่ยจะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับแต่ท่านควรใจเย็นนะแล้วก็รอบคอบในการตัดสินใจให้มาก ในเรื่องของการงานนะครับท่านต้องอดทนรอคอยแล้วจะได้งานทำตามที่ต้องการ ในเรื่องของคะแนนสอบของท่านเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะ คะแนนสอบของท่านถือว่าดีขึ้น นะขอให้ตั้งใจทำต่อไปเลยนะครับ โอเคมาถึงดูดวงชะตาตาม วันเกิดกันอย่างรวดเร็วเลยนะ มาพูดถึงในเรื่องของสีก่อนนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยสีเนี่ยที่คนเว้นประจำวันนี้ก็คือสีม่วง สีม่วงไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันก็คือสีส้ม สีเขียว สีฟ้า สีแดง สีขาวเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสีแดงแรงฤทธิ์สีบานเย็นนะครับ แล้วก็ลองลงมาก็คือ สีเขียวได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะราศีสิงห์คุณสามารถเสี่ยงโชคลาภได้ในวันนี้ นะครับ เลขหนึ่งจะเป็นเลขที่ดีที่สุดนะจ๊ะ แล้วก็ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ไม่ใช่ ทิศตะวันออกฮะตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้ เป็นทิศที่เป็นมงคลประจำในวันนี้ นะครับ เอ๊ะอาจารย์บอกไว้ยังนะทำการมงคลได้ไหม นะเพราะฉะนั้นห้ามทำการมงคล นะครับ ในวันนี้นะ โอเคมาถึงดูตามวันเกิดกันเลยนะครับ ตามวันเกิดเนี่ยสำหรับคนที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์เพราะดาวเสาร์เป็นกาลีเสาร์เป็นกาลีเนี่ยสิ่งอะไรเก่าๆซึ่งเป็นอดีตเนี่ยมันเป็นภัยกับตัวเอง ต้องระวังรวมถึงในเรื่องของเคราะห์กรรมด้วยนะ ครับ แล้วไม่ควรไปงานศพจำไว้ นะครับถ้าดวงชะตาใครอย่าอยู่เกณฑ์ตาม อายุโหรเนี่ยนะ1 ปีนะครับ คุณอยู่ที่พระพฤหัสบดีเนี่ยนะทำให้เสาร์คุณเป็นกาลีคุณจำไว้เลยห้ามไปงานศพ เพราะภัยอาจจะถึงตัวของคุณได้นะครับ ให้คุณใส่ซองไปก็พอแล้ว นะ ต่อมาเลยนะครับ คนที่ดีที่สุดก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยคุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จเกิดความเป็นมงคลคิดสิ่งใดก็สมหวัง นะทุกอย่างราบรื่นไปหมดเลย นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยวันนี้คุณจะมีความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตา ในเรื่องเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองนะครับ ทรัพย์สินที่ทางรวมถึงมรดกนะ วันนี้ดาวจันทร์อยู่ที่ไหนคุณมีโอกาสได้เงินนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยเจ้าชะตาจะต้องใช้ความอดทน ความเพียรความพยายามความบักบั่นให้มาก ถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะต่อมาคนที่เกิดในวันพุธ นะครับ ในดวงชะตาในวันพุธคุณจะรับการสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ เป็นไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสได้พบมิตรที่ดีด้วย ต่อมาคนที่เกิดในวันพระพฤหัสบดี นะครับ เจ้าชะตาเนี่ยจะมีความรู้ความสามารถวิชาการเพิ่มมากขึ้นแม้กระทั่งคนรอบข้างหรือสังคมที่คบหาอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสังคมที่มีวิชาความรู้ ที่ดีนะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบไปบ้าง นะครับในช่วงนี้ก็ได้นะ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี มีคนยำเกรงสามารถทำในสิ่งนั้นได้ นะครับ มีคนให้ความเคารพศรัทธานะในดวงชะตาคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับเรามาระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆ เกี่ยวข้องกับโรคลมทุกชนิด รวมถึงในเรื่องของโรคเวรโรคกรรมด้วย นะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะ โอเค อันนี้ ครบแล้วนะ มาถึงดูดวงชะตา ปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลย นะ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยก็มีดวงดาวซึ่ง โยกย้ายนะครับ วันนี้ดาวอาทิตย์ก็ย้าย นะ อาทิตย์ย้ายเนี่ยเวลา 10:21 น.นะครับก็เข้าสู่ราศีกัน เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันในช่วง1เดือนนี้จำไว้ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับ เป็นไปในทิศทางที่ดี นะ ช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงคุณก็ <laughs> อันนี้ก็ แล้วแต่มันนะแต่ละคนนะ อาจจะได้ดิบได้ดีก็ได้นะ มีตำแหน่งหน้าที่การงาน นะ เพราะฉะนั้นดาว อาทิตย์เนี่ยเป็นโจโรแห่งฤกษ์นะ เพราะฉะนั้นคุณทำสิ่งใดก็ต้องวางแผนเตรียมการให้ดีนะครับ จะต้องรู้เท่าทันคนต้องฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณ นะครับ คุณก็จะประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาดาวพระจันทร์ก็จะย้ายราศีนะครับ ดาวจันทร์ย้ายราศีเนี่ยในเวลา 15:35 น.ก็เข้าสู่ราศีกันเหมือนกัน แหม วันนี้นี่นะชาวลัคนาราศีกันเนี่ยทำไมคุณมีเสน่ห์มาก เสน่ห์มาก เสน่ห์ไม่พอนะ เงินยังทับตัวอีกต่างหาก วันนี้เนี่ยนะ <laughs> ขอให้โชคดีแล้วกันนะ มีโชคลาภเข้ามานะครับ และดาวพระจันทร์ก็จะทับดาวพระอาทิตย์เวลา 15:54 น.ในช่วงนี้ คือคุณก็อาจจะมี การใช้จ่ายมากเป็นพิเศษ นะครับ หรือคุณอาจจะมีความสับสนในครอบครัว นะ ระวังในเรื่องของการเงินการทองด้วยนิดนึง นะครับ สิ่งของต่างๆนะ แต่ถ้าในด้านอื่นก็อาจจะพบรักก็ได้ นะ อันนี้ก็แล้วแต่ไม่เหมือนกันนะครับ ในดวงชะตาของแต่ละคน ต่อมาพระจันทร์ก็จะดับตามมาอีกนะ พระจันทร์ดับ เวลา 17:27 น.จันทร์ดับ จันทร์ดับนั้นไม่ค่อยดี นะครับ ต้องระมัดระวังอุปสรรคต่างๆ เพราะฉะนั้นจันทร์ดับ ให้คุณไปอยู่ในที่ที่มีแสงสว่าง นะครับ อย่ามืด นะ เป็นการแก้เคล็ดที่ดีในดวงชะตา คุณไปยืนเลยที่ไหนมีแสง ไปยืนที่มีแสงเอาไว้ ดีที่สุด ที่มืดๆอย่าเข้าไป โดยเฉพาะผู้หญิง <coughs> นะ และพระจันทร์ดับไปจนถึงกี่โมงล่ะนะครับ คือจันทร์ดับไปจนถึง ที่จริงตามหลักจะต้องห่าง 5 องศา จากดาวอาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย 0 องศาครับ อันนี้ก็ ที่จริงดาวก็จะเริ่มมีแสงนะครับ ตั้งแต่ช่วงหลัง 6 โมงเย็นเป็นต้นไป แต่ว่า เดินช้า นะ ประมาณหลังเที่ยงคืนไปแล้วนะครับ นะ หลังเที่ยงคืน เพราะช่วงเที่ยงคืนนี่ยังแค่ 4 องศากว่าๆเอง นะ ก็ต้องหลังเที่ยงคืนไปแล้ว นะ ก็จะเริ่มมีแสงดีขึ้น ดาวพระจันทร์ก็จะไม่ดับแล้ว นะ ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในช่วงนี้นะครับ 19 ใช่ไหม มีการชุมนุมใหญ่นะ วันนี้ก็โอเคนะไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะดูไปแต่ละวันนะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏการณ์ผ่าดาว today มาถึงดูตามลัคนาราศีกันเลยนะครับมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษราศีเมษวันนี้เครดิตคุณไม่ค่อยดีถูกใส่ร้ายใส่ความการงานก็มีเรื่องเสียหายใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยต้องระมัดระวังไว้ให้มากเลย ไม่ค่อยดีนักนะครับส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน ประสบผลความสำเร็จนะความรักคนโสดจะได้พบคนรักคู่ครองซึ่งเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี นะในดวงชะตาเลยนะครับ วันนี้ขอให้คุณเนี่ยทุ่มเทใส่ใจเอาใจใส่ นะครับในงานของคุณให้ดีที่สุดคุณจะประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยวันนี้ในดวงชะตาของคุณนะครับก็จะมีความรับผิดชอบ เข้ามานะในเรื่องของการงานของคุณเนี่ย ดาวพระราหูกุมละคุณก็จะมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น ในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพุธก็อยู่ในภพปุตตะ นะครับคุณก็ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องเงินเงินทองทองแต่รายจ่ายคุณก็จะมีหมดเปลืองไปกับบุตรและบริวาร นะในดวงชะตาของคุณนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักไม่ค่อยดีนักนะปัตตานีเป็นวินาศ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีเกณฑ์การแยกกันหรือหย่าร้างกัน ไม่ค่อยดีนะครับหรือบางคู่อาจจะสนับสนุนอยู่เบื้องหลังแบบลับๆก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะ ของชาวราศีพฤษภวันนี้คุณก็อาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจด้วยนะครับ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยดาวประจำตัวอยู่ในภพพันธุคุณก็จะห่วงใยใส่ใจในเรื่องบ้านช่องครอบครัวเป็นอย่างดี ญาติพี่น้องก็ดี นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย ในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จเรื่อยๆนะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวจันทร์ก็อยู่ในภพพันธุรายจ่ายก็หมดเปลืองไปกับ บ้านช่องนะครับครอบครัวต่างๆนะในดวงชะตาคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ได้ไหมกรกฎ ราศีกรกฎเนี่ยวันนี้คุณมีโอกาสที่จะได้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี นะครับได้รับการสนับสนุนส่งเสริม ในเรื่องการเงินการทองก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับภาษีสังคมแต่ก็จะมีโชคลาภกลับเข้ามาด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเดินทางไปแสวงหา นะในเรื่องของเงินเงินทองทองเดี๋ยวก็มีโอกาสที่จะได้รับเข้ามานะส่วนในเรื่องของการงานในวันนี้นะครับคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการทำงานต้องอดทน นะให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จนะชาวราศีกรกฎ หรือต้องใจแข็งเข้าไว้เป็นการดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยก็มาอยู่ในภพการเงินเรื่องเงินเรื่องทอง นะครับก็มีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญานิติกรรมต่างๆระวังในเรื่องเกี่ยวข้องกับสัญญาข้อกฎหมายไว้ด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินก็มั่นคงดี นะครับไม่ได้มีปัญหาใดๆคุณมีโอกาสได้เงินแบบลับๆด้วยนะชาวราศี สิงห์นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันชาวราศีกันในวันนี้คุณจะมีเสน่ห์มาก เสน่ห์ร้ายกาจ <laughs> ใช่ไหมกาจไปกินผักกาดนะ ส่วนในเรื่องของการเงิน วันนี้ทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จมีเงินมีรายได้เข้ามาที่ดี นะก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับในดวงชะตาคุณ ต่อมาชาวราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยในเรื่องของงานกรรมะนั้นเป็นวินาศวันนี้คุณอาจจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษ นะครับในเรื่องของการงานเนี่ยก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายทำให้เป็นปกติ นิ่งๆเข้าไว้เดี๋ยวงานจะมาหาคุณเองอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับได้รับการสนับสนุนที่ดีส่วนในเรื่องของการเงินเหน็ดเหนื่อยในการหาเงินหาทองต้องอดทนให้มาก นะครับความรักคุณจะได้คู่ครองซึ่งเป็นคนที่ขยันขันแข็งในการทำงานนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยกรรมะอยู่ในภพลาภะ คุณจะมีโชคลาภนะครับจากการงานที่ดี นะนำพามาซึ่งผลประโยชน์ต่างๆมีโอกาสได้เซ็นสัญญาด้วยนะครับ แล้วก็เครดิตก็ดี นะในวันนี้นะครับถือว่าการงานเนี่ยโดดเด่นสมัครงานก็ได้งานนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนูนะครับชาวราศีธนูวันนี้ให้ระวังอุบัติเหตุอาจจะมีมีดบาดกระดาษบาดเกิดขึ้น ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการงานก็ถือว่าได้รับการสนับสนุนที่ดี นะมีออเดอร์เข้ามามีงานเข้ามานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรเนี่ยในดวงชะตาคุณในความเสียหายนั้นนี่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับคุณมากมายนัก นะ ทางไกลเนี่ยถือว่า ดีมากนะครับถ้าคุณติดต่องานกับต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างจังหวัด นะในเรื่องของการงานของคุณ ก็ถือว่าเป็นผลดีในเรื่องการเงินจะมีโชคลาภทางการเงินอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามานะของชาวราศีมังกรนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมดวงของคุณเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีอยู่ที่ภพลาภะ นะหลายคนก็มีโชคลาภประสบผลความสำเร็จ <coughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเลข5เนี่ยยังนำโชคลาภให้กับคุณอยู่ ไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน รวมถึงเลข7ด้วย นะเพราะฉะนั้นก็อย่าทิ้งเลขนี้อันนี้ก็แล้วแต่ ตามไปเป็นระยะระยะนะครับส่วนในเรื่องของการงานวันนี้งานอาจจะเยอะต้องใช้ความเพียรความพยายามความอดทนให้มาก นะครับส่วนในเรื่องของความรักนะดาวอาทิตย์ก็อยู่ในภพปัต มรณะเนี่ยนะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยจะคุกคีกับคนรักคู่ครองสักเท่าไหร่ พยายามอยู่ห่างกันพยายามคุยกันให้น้อยๆจะดีในดวงชะตาของคุณ นะชาวราศีกุมนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน <coughs> ชาวราศีมีนเนี่ยในดวงชะตาในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีก็เป็นเกษตรมีความมั่นคงอยู่นะครับแต่ก็อาจจะมีความขัดแย้งอะไรกันบ้าง ในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวอังคารวันนี้ก็เหน็ดเหนื่อยในการหาเงินหาทองคุณจะต้องขยันถึงจะได้ นะครับวันนี้คุณก็จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม นะอาจจะมีคนเข้ามาข้องแวะกับคุณเนี่ยมากกว่า1คน นะครับ นะในดวงชะตาคุณก็แล้วแต่นะก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ในวันนี้นะชาวราศีมีนนะครับ โอเค อันนี้ครบแล้วมาถึงเสียงไพ่ นะ เพิ่มเติมนะครับ คุณเลือกดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในวันนี้ <coughs> ใบที่1 2 3นะครับนะ ให้ทำสมาธินะ10 วิเริ่ม <coughs> โอเคครบแล้วนะมาเริ่มต้นคนที่เลือกไพ่ใบที่1ของคุณได้ The Emperor ครับ เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับราชการเนี่ยนะถือว่าเป็นผลดีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับการงานก็จะมั่นคงส่วนในเรื่องของการเงินได้มาจากรายได้ประจำเป็นหลัก นะครับส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยก็มีความคิดถึงซึ่งกันและกัน นะก็มีโอกาสที่จะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารกันด้วยนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ฟ้าเด็กถือเหรียญ นะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานนะครับคุณอาจจะเกิดอารมณ์เบื่อหน่ายในการทำงาน นะถ้าคุณกำลังที่จะหางานทำอยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้งานทำ ด้วยเช่นกัน นะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะมีเงินเข้ามานะครับแต่อาจจะช้าเป็นแบบช้าๆช้าๆเงินเข้ามาไม่ค่อยเต็มที่แต่ก็จะมีโชคลาภลอยเข้ามานะครับส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย ของคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นนะจากเพื่อนมาเป็นแฟน นะครับก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่3 วันนี้คุณได้ปะ ราชาถือดาบนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยคุณต้องอดทน นะคุณต้องรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องบ้างถึงจะดีส่วนในเรื่องของการเงินนะครับสภาพเนี่ยมันตึงตัว นะแม้ว่าจะมีรายได้เข้ามา บ้างนะครับ ก็วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยจะมีปัญหาจากอดีตทำให้ปวดใจ นะวิธีทางแก้คืออย่าไปคิดถึงมัน ให้โยนทิ้งไปอ่ะเดี๋ยวดีที่สุด ในเรื่องของความรักนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วทั้ง12ราศีนะถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้หรือท่านใดสนใจบูชามหายันพระพุทธเจ้า5พระองค์ นะครับก็ติดต่อสั่งจองได้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ